สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต เก้า ค่ะ และกราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งนะคะ ดิฉันเด็กหญิงวนิตาเนราแก กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงภักดิพร จงสมจิต กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ และกับผมเด็กชายวีริศ วิชัยภูมิ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะนำเสนอโครงงานเรื่องการจำลองภาพสามมิติอาอาคารและอพาร์ตเมนต์นะคะ
ที่มาและการดำเนินงานนะคะ เนื่องด้วยปัจจุบันคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีได้มีการพัฒนาก้าวไกลมากขึ้น จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และนิยมมาใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีกันอย่างแพร่หลายนะคะ รวมไปถึงโปรแกรม Google SketchUp ของพวกเราด้วย ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถจำลองออกแบบโมเดลและจำลองอพาร์ตเมนต์และสถานการณ์จริงค่ะ ที่มานะคะที่พวกเรานำโปรแกรม Google SketchUp มานำเสนอในวันนี้ก็คือ หนึ่ง พวกเรานะคะได้มีความรู้พื้นฐานตั้งแต่ในระดับชั้นช่วงมัธยมศึกษาปีที่สอง จึงทำให้เกิดความสนใจและเห็นถึงความสำคัญของปัจจัยสี่ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย อพาร์ตเมนต์นะคะก็เป็นที่อยู่อาศัย จึงทำให้มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ นอกจากโปรแกรม Google SketchUp นะคะ จะใช้ออกแบบอพาร์ตเมนต์และจำลองโมเดลสามมิติแล้ว เรายังสามารถนำประยุกต์ใช้ในการศึกษาได้ด้วย เช่น การศึกษาด้านสถาปัตยกรรม การศึกษาด้านการก่อสร้าง และการศึกษาด้านที่จะศึกษาจะจะฝึกสอนค่ะ เอาย่อเลย
ค่ะวัตถุประสงค์นะคะหนึ่งนะคะ เพื่อศึกษาและพัฒนาเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรม Google SketchUp นะคะสองนะคะเพื่อ ศึกษาศึกษาเพื่อ คิดคิดค้นนะคะเรื่องที่เราสนใจและนำมาปรับปรุงใช้ในโปรแกรมค่ะสามนะคะศึกษาเพื่อนำมาปรับปรุงการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรม Google SketchUp นะคะและสี่นะคะเพื่อศึกษาเพื่อสามารถให้ติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างครูนะคะนักเรียนและเพื่อนๆในห้องและหรือคนที่สนใจโครงงานของเราค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับค่ะ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดทำโครงงาน เรื่องเรื่องการออกแบบอพาร์ตเมนต์ด้วยโปรแกรม Google SketchUp สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างอพาร์ตเมนต์ด้วยโปรแกรม Google SketchUp สาม ผู้เรียนนะคะ ได้สามารถ ผลิตภัณฑ์ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ด้านการศึกษาได้ และ สี่ เราได้นำนะคะเทคโนโลยีสารสนเทศมาทำงานให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และความรวดเร็วสะดวกสบายค่ะ
ครับในการจัดทำโครงงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรม Google SketchUp เรื่องการสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับผมพวกเราก็มีขั้นตอนดังนี้ครับหนึ่งครับคือการคิดหัวข้อหัวข้อเพื่อนำเสนอกับครูที่ปรึกษาครับสองคือการศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรม Google SketchUp ก่อนนะครับว่าโปรแกรม Google SketchUp นั้นที่เราจะใช้มานั้นมีเครื่องมืออะไรบ้างสามครับคือการศึกษาการสร้างอาคารอพาร์ตเมนต์ก่อนนะครับว่าอาคารอพาร์ตเมนต์นี้เราต้องเราจะสร้างแบบไหนเราออกแบบแปลนมายังไงและเราต้องใช้เครื่องมืออะไรในการสร้างของโปรแกรม Google SketchUp ครับสี่ครับคือการออกแบบโมเดลสามมิติของโปรแกรม Google SketchUp ก่อนนะครับว่าไออาคารอพาร์ตเมนต์นี้เราจะให้สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่หรือว่ามีทั้งหมดกี่ห้องในแต่ละชั้นนะครับ ต่อไปต่อไปนะครับผมคือการเก็บรายละเอียดภายในครับซึ่งการเก็บรายละเอียดภายในนะครับผมเราก็คือเก็บรายละเอียดภายในแบบว่าใส่เฟอร์นิเจอร์ลงไปใส่อ่างน้ำเตียงนอนหรือห้องน้ำห้องนอนเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนั้นครับต่อไปครับคือการเก็บรายละเอียดภายนอกเก็บรายละเอียดภายนอกครับผมคือการลงสีใส่หลังคาหรือว่าใส่ต้นไม้ใบหญ้าหรือใส่อ่างน้ำลงไปพวกนั้นครับ ต่อไปครับคือการเขียนรูปคือการเขียนรูปเล่มโครงงานแล้วก็สรุปผลครับ โอเคนะครับผมเราก็เข้ามาสู่โครงงานแรกเลยครับซึ่งการซึ่งการทำในโครงงานเรื่องออกแบบอีสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับเรานี่นี่คือในชั้นแรกครับในชั้นแรกนะครับผมเราก็จะประกอบทั้งหมดห้าห้องครับซึ่งในแต่ละห้องครับก็จะมีห้องหลายหลายแบบหลายสไตล์เพื่อที่ให้คนมาเข้าใช้ได้แบบเพื่อที่ให้คนที่จะมาเข้าใช้ได้รับเลือกได้นะครับผมซึ่งในแต่ละห้องครับก็จะได้เห็นว่ามันจะมันจะมีมันจะมีแบบการจัดเรียงที่การจัดเรียงที่หลายแบบอย่างเช่นอาคารอย่างเช่นชั้นสองชั้นสองก็กับชั้นหนึ่งก็จะจัดเรียงแบบไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งซึ่งเราทำอย่างนี้เพื่อที่ให้เพื่อที่ให้คนเพื่อที่ให้คนมาใช้ได้แบบเลือกอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งในแต่ละห้องนะครับผมราคาก็ขึ้นอยู่ที่หนึ่งแสนถึงห้าแสนครับ โอเคโอเคโอเคนะครับผม หลังจากหลังจากที่เราบอกราคาแล้วซึ่งอาคารอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดเรามีทั้งหมดห้าชั้นครับในแต่ละชั้นครับผมในแต่ละชั้นก็จะสูงทั้งหมดห้าเมตรครับ ซึ่งซึ่งในแต่ละชั้นก็จะมีห้า ห้า ห้าห้องใช่ไหมครับและแต่ละและแต่ในแต่ละห้องก็จะจัดแบบไม่เหมือนกันซึ่งที่เราบอกมีทั้งหมดห้าห้องในแต่ละห้าห้องในห้าห้องนี้มันจะจะจัดแบบไม่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องการให้คนที่มาเข้าใช้ คนที่มาเข้าใจคนที่มาเข้าใช้นั้นในในตามแบบไลฟ์สไตล์ของเขาเองนะครับอย่างเช่นห้องแรกในห้องแรกอาจจะเป็นห้องวินแบบแนวสไตล์วินเทจนะครับหรือว่าจะเป็น modern modern หรือคลาสสิกอะไรพวกนั้นแล้วแต่ผู้ที่เขาเลือกใช้ครับ
ค่ะสรุปผลที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ โครงงานเรื่องการออกแบบรูปสามมิติอาคารและอพาร์ตเมนต์นะคะ โดยโปรแกรม Google SketchUp นะคะ ได้ผลลัพธ์คือการออกแบบสามมิตินะคะ มีลักษณะเสมือนจริงนะคะ และสามารถนำประโยชน์ที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ คือการปรับปรุงอาคารค่ะ การออกแบบภายในนะคะ และ จากการที่เราศึกษานะคะ โปรแกรม Google SketchUp เรื่องอาคารและอพาร์ตเมนต์นะคะ ได้ผลสรุปมาว่าโปรแกรม Google SketchUp นะคะ เป็นโมเดลสามมิติที่มีลักษณะเสมือนจริงนะคะ มีใช้งานสะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์คือจากการศึกษาครั้งนี้ค่ะ สามารถศึกษาในหนังสือในเว็บไซต์นะคะ และสามารถนำประโยชน์ที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ